มื้อนี้ข้อยสิพาหมู่เจ้าไปเที่ยววัดผาซ่อนแก้ว เฮาเดินทางจากขอนแก่น แล่นไปเส้นชุมแพ แว่ใส่ทางอำเภอน้ำหนาว เฮาก็สิใช้เวลาเดินทางทั้งเบิดประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆ ก็สิฮอดวัด ขับผ่านอุทยานน้ำหนาวไป ไปเรื่อยๆ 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 ช่วงระยะเวลาที่เฮาขับผ่านนี่มันก็สิมีทางคดเคี้ยวโค้งงอ มาลอกงอกแงก เฮาก็ต้องไปตามแนวเขาเรื่อยๆ แต่ว่าบรรยากาศมื้อนี้ดีดี แดดออกฝนบ่ตกจ้า เห็นภูเขาสีเขียว สวยหลาย เป็นตาหายใจโล่งปอดเนาะ คันเปิดประตูออกไปเนาะ บัดนี้เฮาก็ผ่านผาหัวสิง มันสิเป็นจุดชมวิว พอผ่านผาหัวสิงไปแล้วก็ตรงที่ลี่เข้าใส่หล่มสักเลย ตรงเข้าใส่หล่มสัก แต่ว่าอย่าแว่เด้ เพราะว่าเฮาสิแถไปทางเขาค้อ <laughs> วัดนี้ข้อยบ่เคยไป ข้อยเห็นแต่ในเขารีวิวเนาะ เขาเรียกว่า วัดผาซ่อนแก้ว ตามไปเบิ่งในประวัติเพิ่นก็บอกว่า ผู้เฒ่าผู้แก่ หรือว่าคนสมัยนี้ก็ยังเห็นอยู่ เพิ่นว่า เห็นทุกๆ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา จะเห็นแก้วเสด็จมาตรงผานั้น เพิ่นก็เลยตั้งชื่อว่าวัดผาซ่อนแก้ว เอา ใกล้สิเข้าฮอดแล้วเด้อบัดนี้ โอ้ โอ้ โค้ง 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 ค่อยไปค่อยมาเด้อพี่น้อง อันนี้ข้อยบ่ได้ขับเร็วเด้อ ข้อยลี่ให้มันเร็วซื่อๆ ขับประมาณ 70-80 นี่แหละ บ่เร็วปานใดดอก ทางมันก็คดโค้ง งูเงี้ยวคดโค้งเนาะ ข้อยก็ค่อยไปอยู่ เราก็จะผ่านตรงนี้ จุดตรงนี้ก็จะสวยมากเลยข้างทาง งามๆ เด้นี่ ข้อยก็ขับไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ขับไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันก็จะพ้อนี่ ตรงนี้ข้างขวามือนี่มันสิเป็นหม่องชมวิว หม่องซื้อของ ใกล้สิฮอดแล้ว ใกล้สิฮอดแล้ว ใกล้สิฮอดทางเลี้ยวแว่แวบเข้าแล้ว นี่ ตรงนี้เป็นจุดชมวิว สองข้างทาง ฝั่งนู้นจะเป็นจุดชมวิว เพราะว่ามันติดหน้าผานะคะ เฮาก็สิไปเรื่อยๆ แล้ว ก็อยากเปิดหมอลำฟังไปในรถพุ้นแหล้ว เอา ฮอดแล้ว เอาทางเลี้ยวแว่แวบ มันต้องกลับขวมทางมาฝั่งขวาเด้อ คันมาจากขอนแก่นเด้อจ้า มันสิมีทาง ข้อยบ่ได้ถ่าย ถ่ายบ่ทัน อ้าว ไปเรื่อยๆ เนี่ย ขึ้นเขาก็ไม่สูงเท่าไหร่ ไปได้อยู่จ้า กะใส่เกียร์ต่ำ กะบ่ถึงกับว่าชันเนาะค่ะ เขาขึ้นได้ ปีนได้ธรรมดาอยู่ค่ะ ไปเรื่อยๆ ก็จะมีสองข้างทาง ว้าว ถึงแล้วทุกคน องค์พระสวยมาก หม่องนี้มันก็สิเป็นคนหลายๆ ก็ต้องระมัดระวังในการขึ้นการลง ป๊าด นี่แหละคือสิ่งที่เรารอคอย ข้อยอยากมาดนแล้ว วัดผาซ่อนแก้ว ข้อยเห็นแต่เขารีวิวเนาะ เราก็จะเดินชมบรรยากาศบริเวณวัดข้างนอกนะคะ ต้นอ้อสิบ่ได้ถ่ายเข้าข้างในให้เบิ่ง เพราะว่ามันอาจสิหลายเวลา หลายคลิป เวลามันสิยาวเติบ เฮาก็เดินชมความสวยความงาม ป๊าด คือสวยแท้เนาะ ข้างในจะมีหลายสิ่งให้เราไปไหว้ ไปทำบุญ ไปกราบ ไปหยังเนาะ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นคล้ายๆ กับเจดีย์ ทรงแปลกๆ สวยนะ งามๆ ค่ะ ทางในก็สิมีเข้าไปไหว้พระ ไปทำบุญ อ้อสิถ่ายตั้งแต่รอบนอกให้เบิ่งเด้อจ้า พุ้นแล้วก็เดินแบบพร้อมพุ้นแล้ว ป๊าด สวยเด้เนาะ คนย่างสวยเด้เนาะ <laughs> บ่มีไผย่อง ย่องเจ้าของก่อน เราก็จะชมความสวย ก็จะมีต้นซากุระต้นกกหนึ่งนะคะ อยู่ข้างหัววัดนะคะ <laughs> จะมีมังกร หม่องหั้นไปก็สิเป็นร้านอาหารทางหลัง ข้อยก็บ่ย่างไปฮอดพู้น ข้อยก็ย่างหลบมาให้เบิ่งบรรยากาศความสวยงามของนางแบบ โอ้ ไม่ใช่ <laughs> ความสวยงามขององค์พระใหญ่นะคะ งามหลาย งามหลาย มันสิมีหม่องให้ถ่ายรูปอยู่หม่องหนึ่งเด้อ เฮาบ่ต้องลงมาถ่ายทางล่าง คันสิถ่ายรูปคู่กับพระใหญ่ เห็นพี่ๆ เขาบอกให้ขึ้นไปถ่ายข้างบนนะคะ ข้อยก็เลยให้พี่ตากล้องถ่ายให้ ผู้ใดมาผู้เดียวก็บ่ต้องย้าน เพราะว่าสิมีบริการช่างภาพถ่ายให้อยู่ สำหรับคลิปนี้ไปละจ้า